หิวไหมคะ
ยังเลย
งั้นดื่มอะไรเย็นๆไหม
อืม
เอางี้นะเดี๋ยวขวัญน่ะออกไปเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ขอเวลาอีก10 นาทีแม่จะไปเล่นด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ ป้านวล คือ เขาโกหกไปหมดทุกคนเลยนะคะนี่เขาโกหกขวัญโกหกลีคือ แล้วเขากำลังจะพยายามสอนให้ขวัญเป็นเด็กโกหกด้วยอ่ะ ลีบอกเลยว่า ลีไม่เอาแล้วค่ะลีไม่เอาคนแบบนี้แล้วไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามลีจะไม่ให้เขามาเหยียบบ้านหลังนี้อีก
ขอบคุณครับ เห็นตอนอยู่ที่สระว่ายน้ำเนี่ยคุณเคยบอกว่า คุณพยายามแทบตายกว่าจะได้หุ่นแบบนี้ แสดงว่าเมื่อก่อน ไม่ใช่หุ่นอย่างนี้เหรอ
<laughs> ค่ะ ฟ้าออกกำลังกายแล้วก็ ควบคุมน้ำหนักอย่างหนักเลยอ่ะก็จะได้แบบเนี้ย แล้วถามทำไมเหรอคะ
ผมแค่ อยากรู้จักคุณให้มากขึ้นน่ะ
แค่เนี้ย ก็รู้จักทุกซอกทุกมุมอยู่แล้ว ยังไม่พอเหรอ
ยัง ผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้อีก ผมอยากรู้ว่าที่จริงแล้ว คุณเป็นใคร คุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่ Good Care Center ใช่ไหม
หลับตาลงเมื่อไรฝันร้ายเข้ามาเตือนคอยเข้ามาเยี่ยมเยือนให้ฉันทรมานเรื่องราวร้ายที่ฉันเคย